เรื่องของการดูดวงกับคนไทย ถือเป็นของคู่กันมาตั้งแต่โบราณ ผสมผสานเป็นศาสตร์แขนงหนึ่งที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของคนไทย ตั้งแต่เกิดจนตาย ไม่ว่าจะเป็นดวงวันคลอดลูก ดวงวันแต่งงาน ดูฤกษ์บวช ฤกษ์ศึก ฤกษ์งามยามดีต่างๆ วันตกฟากจนกระทั่งวันไหว้บรรพบุรุษ ก็ยังต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมในแต่ละปี หรือแม้แต่ในปัจจุบันที่เอาเรื่องดวงมาผสมโรงกับเรื่องสีจนกลายเป็นสีเสื้อเสริมดวง จนบางบริษัทถึงขั้นแจกตำราตารางสีเสื้อมงคลในแต่ละวันให้พนักงานใส่เสริมดวงกันก็มี ถึงแม้ดวงชะตาจะเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าหากเรารู้ว่าเรามีพื้นฐานดวง วาสนา หรือควรปฏิบัติเช่นไร ควรระวังอะไรบ้างก็คงจะดีไม่น้อย ทางช่องขอพาผู้ฟังไปเรียนรู้วิธีทำนายดวงชะตาด้วยตำราโบราณ ตำราเศษพระจอมเกล้า ตำราเศษพระจอมเกล้า นี้เป็นตำราของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4 บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เป็นตำราที่ขึ้นชื่อว่าทำนายได้แม่นยำมาก และเป็นที่นิยมมาก จนสตรีชาววังนับเป็นกันทุกคน ว่ากันว่าผู้ใดประสงค์นำบุตรชายมาถวายตัวเป็นมหาดเล็ก ก็จะต้องนับเลขวัน เดือน ปี เสียก่อน ผู้ที่ตกเศษ8นั้นจะได้รับพิจารณาเข้ามาเลี้ยงดูทันที แต่ถ้าหากตกเศษ7ให้เอาตัวกลับไปทันทีเช่นกัน ในสมัยรัชกาลที่6 สตรีชาววังที่อาศัยในวังสวนสุนันทา ก็มีความเชื่อเรื่องดวงมากเช่นกัน ซึ่งหม่อมหลวงเนื่อง นินรัตน์ ข้าราชสำนักในตำหนักพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ อธิบายว่า นับเศษเก่าแก่แต่โบราณ คนในวังสวนสุนันทา ผมงอก ผมดำ นับเล่นกันเป็นทุกคน หากคนไหนนับเลขแล้วตกเศษดี ก็จะเป็นที่โปรดของเจ้านาย ได้รับประทานสิ่งของ หากนับเลขแล้วตกเศษไม่ดี ก็จะไม่เป็นที่โปรดเลยทีเดียว หม่อมหลวงเนื่องยังกล่าวเสริมว่าได้พบเจอคนตกเศษ 7 มาแล้วหลายคน และไม่ผิดคาดอย่างตำราว่าไว้ อย่างไรก็ตาม การนับเศษนี้มิใช่เพื่อหวังผลประโยชน์ โชคลาภเงินทอง เพียงแต่ดูดวงชะตาพื้นฐานของคนว่าชีวิตนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไร รวยหรือจนไปชั่วชีวิต หรือให้ดูว่าต้องให้ระวังตนอย่าประมาท วิธีการนับเลขมีดังนี้ ให้นำเลขปี เลขเดือน เลขวัน ตามตารางด้านล่าง มาบวกกัน แล้วลบออกทีละ10 เหลือเศษเท่าใด ก็เป็นเศษเท่านั้น เช่น คนเกิดวันศุกร์ เดือนมิถุนายน ปีมะโรง จะได้เป็นเลข 6 5 7 เมื่อรวมกันแล้วเท่ากับ 18 เมื่อลบออกทีละ10 ตามท่านว่าจึงเหลือเศษ 8 ดังนั้นตกเศษ 8 ก็ไปดูความหมายของเศษ 8 สำหรับคนที่รวมแล้วได้ 10 20 หรือ 30 คนที่ได้ 10 ไม่ต้องลบต่อแล้ว คือตกเศษ 10 คนที่ได้ 30 ก็ลบออกทีละ 10 สุดท้ายก็จะเหลือเศษที่ 10 ตามตำราท่านทำนายเลขตกเศษของแต่ละคนดังนี้ เศษ 1 เสาเรือนไฟไหม้ ชะตาร้ายทั้งชายหญิง ไร้เรือนที่พึ่งพิง ที่พึ่งพักสำนักเนา จะร่อนเร่ระเหระหบ เร่งเจียมตนอย่าดูเบา เพราะว่าชะตาเรา โทษประกอบจึงเกิดกรรม ความหมายคือไม่ค่อยได้อยู่บ้านของตัวเอง ไม่มีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่ง ย้ายไปย้ายมาบ่อยๆ ไม่มีที่พักอาศัยเป็นชื่อของตัวเอง เศษ 2 จะครองไข้ มีโรคภัยสิงประจำ หยูกยาจะหาทำ บ่ถูกแท้จนแก่ตาย ความหมายคือ ป่วยบ่อยๆ เป็นๆ หายๆ อาจจะเป็นโรคเรื้อรัง ยาแบบไหนก็รักษาไม่ถูกโรคสักที เศษ 3 ความสบาย มีข้าควายและเกวียนวัว พอสมสกุลตัว เท่าที่ทายสถานกลาง ความหมายคือฐานะปานกลาง มีรถ มีบ้านสบาย ไม่ลำบาก มีเท่ากับพ่อแม่ หรือที่บ้านไม่น้อยไปกว่านั้น เศษ 4 มีค่าครอก อเนกนอกคนานาง อุปถัมภ์ล้วนสำอาง บ่ไข้ชุก บ่ทุกข์เป็น ความหมายคือ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดี มีคนคอยช่วยเหลือตลอด ไม่ป่วย ไม่ทุกข์ยาก ไม่ลำบาก เศษ 5 ชะตากลับ ทุนทรัพย์จะแสนเข็ญ ภายหลังชะตาเป็น ทุนทรัพย์นับอนันต์ ความหมายคือชีวิตพลิกผันตลอด ตอนแรกเริ่มชีวิตอาจจะลำบาก แต่ในอนาคตในบั้นปลายชีวิตจะดีขึ้น มีทรัพย์สินมากมาย เศษ 6 จะยกญาติ เป็นเชื้อชาติประเสริฐสรร เงินตรายศถาพลัน ทุนทรัพย์ลำดับมี ความหมายคือ มีกิน มีใช้ มีฐานะดี มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ อาจจะเป็นเครือญาติหรือคนในครอบครัว เศษ 7 นั้นผ้าขาด จะนุ่งห่มก็เต็มที ภัตราย่อมราคี ระคายคับทั้งทรัพย์สิน ความหมายคือ มีแต่เรื่องให้ได้ใช้เงิน ระวังเรื่องการตัดสินใจในเรื่องเงินให้ดีๆ ไม่งั้นชีวิตอาจลำบากได้ เศษ 8 จะเปรื่องยศ จะปรากฏในแผ่นดิน ทรัพย์สลิงคารสถานถิ่น ทั้งอำนาจและวาสนา ความหมายคือ เป็นคนมีชาติตระกูลดี มียศสูง มีตำแหน่งเป็นที่รู้จัก หรือเป็นดาราเป็นต้น ร่ำรวยมั่งคั่งทั้งอำนาจวาสนา เศษ 9 กินข้าวกลางตลาด เสมอชาติสุนัขขา ถึงจะมีวาสนา ต้องประกอบทำงานการ เปรียบตระกูลวณิพก ถึงต่ำตกก็บ่นาน ดังนักเลงสุราบาน พอขวนขวายใส่ท้องตน ความหมายคือ เป็นคนมีวาสนาแต่ต้องทำงานไปเรื่อยๆ หากไม่ทำก็จะพบกับความลำบาก ตกต่ำ แต่ว่าลำบากไม่นานชีวิตก็จะพลิกฟื้นขึ้นมาได้ มีกิน มีใช้ เศษ 10 ดังนกแขกเต้า ทำรวงรังไว้บังฝน แสวงดีย่อมมีผล อย่าคลุกเคล้ากับเหล่าพาล เหมือนปักษีอันมีปีก รู้หลบหลีก ธนูพราน ถึงประมาทจะเสียการ ถึงชอกช้ำระกำกาย ความหมายคือต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ห้ามประมาท ถ้าพลาดเสียทีจะเจ็บหนัก ยิ่งคบคนยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษ คบคนไหนก็จะเป็นคนแบบนั้น หม่อมหลวงเนื่องอธิบายว่า การดูดวงเช่นนี้เป็นเพียงการทำนายพื้นดวง มิใช่การทำนายทุกข์ หาเคราะห์ร้าย เคราะห์ดี หรือหาโชคหาชัย แต่ท่านเองก็ยอมรับว่าการนับเศษเลขนี้แม่นนัก คนรอบข้างท่านก็มีชีวิตไปตามพื้นดวงนั้นๆ ไม่ผิดคำทำนายเลย เมื่อดูดวงชะตาตนเองเสร็จแล้วก็อย่าได้วิตกหรือลำพองไปนัก ดวงก็เป็นเพียงศาสตร์ทำนายชีวิต แขนงหนึ่ง สิ่งที่จะกำหนดชีวิตของเราอย่างแท้จริง และเห็นเป็นรูปธรรมมิใช่ดวงชะตา หรือเวรกรรมนำพาแต่ชาติปางก่อน แต่คือตัวตนของเรานั่นเอง บทสรุปของเรื่องนี้ ผู้เล่าอยากให้ผู้ฟังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ อย่างที่หม่อมหลวงเนื่องได้อธิบายไว้ เมื่อรู้ผลแล้ว ถ้าเลขออกมาดูดี ก็จงอย่าลำพองจนใช้ชีวิตด้วยความประมาทพลาดพลั้ง หรือถ้าเลขออกมาร้าย ก็อย่าได้วิตกกังวลจนไม่เป็นอันทำอะไร ผลของตัวเลขนั้นเป็นแค่พื้นฐานของดวง มิใช่ตัวกำหนดชีวิต เพียงแค่เรียนรู้และใช้สติตามหลักอิทธิบาทสี่ ถึงแม้ชีวิตจะไม่ได้ร่ำรวย ล้นฟ้า แต่มีความสุขแน่นอน ได้เลขอะไรกันบ้าง เม้นมาบอกแอดบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ